สบายดีพี่น,อน้องอามื้อนี้อีกวันหนึงเที่ยวได้ใส่หมอกเนาะฝนตกแท้ตกว่าพี่นอ้องเมื่อคืนนี้ออกไปที่ยังจะบ่ได้ใส่หมอกแ,แล้วแล้วก็ได้ไปยามตอนกลางคืนฮนแล้วก็มันมาบ่ได้นอนเลยพี่นอ้องสะน้ำเหือหมืดคืนเราเกือบจมมึงแบนำ้ำฮอตพีแล้วเดี๋ยวนี้นี่นี่โอ,อยยังได้เดียวนี่น้ำึ้นไหลพี่นอ้อง ใส่มองมื้อเช้านี่บ่ได้นี่เ็ดๆปลาบูใหญ่ตัวน้อยัโต1234578โต9ตัวนี้9ตัวใหญ่ปลาบูใหญ่ตัวนึงพี่น้องเมื่อคืนนี้ก็ได้ปลานิลปลานิลใหญ่ตัวนึงตัวนี้เอาอัน เตียงน้ำก้อนเนี่ยแหละต่ะน้อยนี่กดได้มงสาไปเนะี่แล้วจะมีต้นนะี้ไม่พายฟาดเอาเกือบบรยยไม่พายฟาดเอาพี่ไหมไม่ใช่ว่ามันนี้จะบรไย้ใส่หรอมองนี่น้ำขึ้นไหลพุ่มันก้อน ที่เหอะเมาปานค้อนเหอะปานแล,แล้วมันมองเสียดงังนึงสมบูรณนี่ยนะมองเื่อมใหม่ๆใหม่ๆสัมหัวหนึ่งเส้นแปดพี่น้องเจอก้อนเอาไปสัมประมาณนี้มองแปดดงังมูนี่ใสนะ่เอาลายเดี๋ยวจะบริบป,ป้าจะได้เก็บเมียนก่อนโมเนีนอยสอกเซเบใส่ยังเอา เมียนใส่เบ็ดไปเนี่ยพอได้กินพี่น้องถ้าน้ำบุกขึ้นไหลน,น่าจะได้ไหลกว่านี้อยู่เป็นน้ำขึ้นไหลน้ำใ่เราเป็นมองไหลเป็นมองปิวมองไหลหมดมะได้เนียนมองกันแบบนี้โอ้ ไปก่อน,น,อน,เ,อนเนี่ยโอ้อะไรเติดได้เนี่ยสี่ห้าโลห้าโลโลละถัดก่อนพี่น้องเดี๋ยวมันก้อนฉีเฮ้ยฝนตกบัดคืน แท้ตกว่าเฮือเกือบจมส่งเทือ,อางาน,นลูกม,มาบ่อไรนี่จนว่าเกือบพท่านั้นกองขั้นจักคนอันตรายเบื่อล้วปีนี้มันจะขึ้นซัมดนเนาะปีนี้นะแต่ะละปีแทจะฮอดพี่ฮอ,อดอันเข็ดขคนขัวพี่แต่ละปีฮอตนี่แหละแล้วมัดมัดเหือจะขึ้นได้เลยพี่น้องแต่ปีแต่ปีนี้จะยังบ่ไไรเถอะ เอาจนจนฝากพี่น้องติดตามเ้ออัปเดทบังมอน้ำมันมือมดมือนนี้มันมมมมจะเป็นอะไรเนาะมันจะขึ้นสำารัอะไอัปเดทใพี่น้องได้บึงจนฝากพี่น้องหับชมอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะขอให้กําลังใจกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยเนาะเพื่อบวกต่อพี่น้องจะได้หับชมต่อไปเนะอะขอขับใจ ສໍາລັບຄລິບນີ້ຈົບເພື່